Jurgen Klopp จากผู้สงสัยสู่ผู้ศรัทธา และการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของลิเวอร์พูล บางครั้งทีมฟุตบอลไม่ได้แค่ชนะหรือแพ้ในสนาม แต่มันชนะในหัวใจของผู้คนที่ศรัทธา 10 ปีก่อนลิเวอร์พูลไม่ได้ขาดนักเตะฝีเท้า ไม่ได้ขาดแผนการเล่นที่สวยงาม แต่เราขาดจิตวิญญาณ ความเชื่อ จนกระทั่งผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องแถลงข่าว และเรียกตัวเองว่า The Normal One Jurgen Klopp ย้อนกลับไปวันที่ 8 ตุลาคม ปี 2015 วันที่เบรนแดน โรเจอร์สถูกแทนที่ด้วยกุนซือชาวเยอรมัน ผู้มีรอยยิ้มอบอุ่น และสายตาเด็ดเดี่ยว เขาไม่ได้ประกาศว่าเขาจะพาทีมคว้าแชมป์ทันที แต่เขาพูดเพียงประโยคเดียวที่สะเทือนทั้งแอนฟิลด์ "We have to change from doubters to believers." เราต้องเปลี่ยนจากผู้สงสัยให้กลายเป็นผู้ศรัทธา ตอนนั้นลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในยุคที่แฟนบอลหวังแต่ไม่เชื่อ ทีมยังไม่มั่นคงหลังจากยุคซัวเรสจบลง ความทรงจำของฤดูกาล 2013-14 ที่เฉียดแชมป์ลีกยังฝังอยู่ในใจแฟนบอล และความรู้สึกนั้นแหละที่คล็อปมองเห็น Jurgen Klopp ไม่ได้เข้ามาพร้อมภาพลักษณ์ของผู้กอบกู้ เขาเข้ามาเหมือนครูใหญ่คนใหม่ในโรงเรียนที่กำลังสับสน เขาไม่ได้สัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชั่วข้ามคืน แต่ขอเพียงเวลาและความร่วมมือ ในแถลงข่าวแรก เขาพูดกับแฟนบอลเหมือนพูดกับเพื่อน ไม่โอ้อวด ไม่ปิดบัง น้ำเสียงจริงใจและสายตาที่มั่นใจทำให้แฟนบอลหลายคนรู้ทันทีว่า นี่คือคนที่จะพาเรากลับไปรู้จักตัวเองอีกครั้ง เพราะความจริงก็คือ ก่อนคล็อปมาลิเวอร์พูลเหมือนคนที่หลงทาง เรายังพูดถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต แต่ไม่แน่ใจว่าจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้อย่างไร เราพูดถึงประวัติศาสตร์ แต่กลัวจะเผชิญกับปัจจุบัน จากผู้สงสัยสู่ผู้ศรัทธาไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆ หลายคนจำประโยคนั้นได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจว่า ผู้สงสัยหมายถึงอะไร ผู้สงสัยคือแฟนบอลที่รักทีม แต่ไม่กล้าเชื่อเต็มหัวใจอีกต่อไป เพราะเคยผิดหวัง เคยเห็นทีมล้มเหลวตอนใกล้ถึงฝั่งฝัน คล็อปไม่ได้พูดเพื่อให้เรารู้สึกดี แต่พูดเพื่อท้าทายพวกเรา ทั้งนักเตะ ทั้งแฟนบอล ให้เชื่อในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงของลิเวอร์พูลไม่ได้เริ่มจากการซื้อนักเตะ แต่เริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิด เขาปลูกฝังความกล้าให้ทีมเล่นเต็มที่โดยไม่กลัวผิดพลาด เขาสร้างบรรยากาศในห้องแต่งตัวให้ทุกคนรู้สึกว่าพวกเขาคือส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่า ไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอล แต่คือครอบครัวที่มีภารกิจร่วมกัน ลิเวอร์พูลในวันที่กลับมามีชีวิต ฤดูกาลแรกของคล็อปจบลงแบบธรรมดาในตารางคะแนน แต่ความรู้สึกของแฟนบอลกลับไม่ธรรมดาเลย พลัง ความหวัง และความศรัทธาเริ่มกลับมาในทุกนัดที่แอนฟิลด์ จำได้ไหม ตอนคืนยุโรปกับดอร์ทมุนด์ในยูโรปาลีก 2016 เกมนั้นลิเวอร์พูลตามหลัง 1-3 แต่กลับมาชนะ 4-3 เสียง You Never Walk Alone ดังกระหึ่มอีกครั้งในแบบที่เรานึกถึงยุคเก่าของแชงคลีย์ มันคือสัญญาณว่ายักษ์ที่หลับใหลได้ลืมตาอีกครั้ง และจากนั้นทุกอย่างค่อยๆเดินไปในทางที่ถูกต้อง ปี 2018 เข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีก ปี 2019 คว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 6 ปี 2020 แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ 30 ปี และทั้งหมดนี้เริ่มจากการเปลี่ยนใจไม่ใช่แท็กติก คล็อปและพลังของการรวมเป็นหนึ่งเดียว อาดัมเบทีตั้งชื่อหนังสือว่า Power of the Collective พลังของการรวมเป็นหนึ่ง เพราะคล็อปไม่ใช่แค่โค้ช เขาเป็นผู้นำที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ นักเตะอย่างมิลเนอร์ เฮนเดอร์สัน หรือแม้แต่ฟีมิโนไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ในตอนแรก แต่ภายใต้คล็อปพวกเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของการทำงานหนักและความเสียสละ นี่คือฟุตบอลแบบมนุษย์ของคล็อป ฟุตบอลที่มีหัวใจ มีน้ำตา และมีรอยยิ้ม คล็อปเปลี่ยนลิเวอร์พูลและเปลี่ยนแฟนบอล สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดไม่ใช่แค่ความสำเร็จในสนาม แต่คือวิธีที่คล็อปทำให้แฟนบอลมองทีมของตัวเองต่างออกไป เรากลับมาภูมิใจในความธรรมดา กลับมารักทีมโดยไม่ต้องอายผลการแข่งขัน เพราะเรารู้ว่าทีมนี้สู้เพื่อเราเหมือนที่เราสู้เพื่อพวกเขา คล็อปทำให้คำว่า you never walk alone กลับมามีความหมายจริงอีกครั้ง แล้วหลังจากนี้ล่ะ เมื่อคล็อปจากไป สิ่งที่เขาทิ้งไว้ไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัล แต่คือมาตรฐานของหัวใจ เขาทำให้เรารู้ว่าการเป็นลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่การชนะ แต่คือการเชื่อแม้ในวันที่ดูเหมือนทุกอย่างจะพังลง เพราะถ้าผู้ชายคนนี้เคยทำให้เราเชื่ออีกครั้งได้ อนาคตลิเวอร์พูลจะไม่ต้องกลัวว่าจะกลับไปเป็นผู้สงสัยอีกเลย แล้วคุณล่ะครับ คุณจำได้ไหมว่าตอนไหนที่คุณเริ่มเชื่อในลิเวอร์พูลอีกครั้ง คอมเมนต์มาแบ่งปันกันครับ เพราะทุกความทรงจำของแฟนหงส์คือส่วนหนึ่งของเรื่องราวเดียวกัน